ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
คุณผู้ชมครับหลายคนเกิดมานี่ยังไม่เคยยังไม่เคยหน้าเรียวมาก่อนนะครับบางคนก็กลัวมีดไม่อยากจะให้หมอมาฉีดมาจิ้มหน้านะฮะแต่ว่า
ครับผม
Diamond V-Fit Mask ต้องบอกว่า work จริงๆแค่มาสทิ้งไว้ตรงหน้าเนี่ยภายใน
ครับ
สามสิบ นาทีคุณจะเห็นผลภายในทันทีนะครับเรามาคุยกับเจ้าของเลยดีกว่า
ครับ
นะครับของ Diamond V-Fit Mask สวยมากด้วยนะครับขอต้อนรับคุณมิ้นท์สุทธินีอรุณสวัสดิ์ครับมิ้นท์ครับ
ใช่แล้วฮะ สวัสดีครับพี่มิ้นครับสวัสดีครับผม
อ่า เราได้เคยเจอมิ้นท์ตอนที่เปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะตอนนั้นตื่นเต้นกันมากเพราะว่าเป็นเป็นนวัตกรรมที่นำเข้ามาจากเกาหลีแต่กระแสตอบรับมันดีจริงๆเมื่อกี้ลองเข้าโฆษณายังถามเลยบอกว่าคนที่ใช้เขาเขาว่ายังไงบ้างนะ
ครับ
ก็หลายคนที่ใช้ก็ประทับใจมากชอบที่มันมีประสิทธิภาพเห็นผลทันทีนะคะ
ครับ ครับ
หลายคนก็โทรกลับมาอยากจะซื้อ refill ไปใช้ต่อ
อืม
ครับผม
ให้เขาให้ให้เขาเล่าเองดีกว่านะว่าว่าว่ามันดียังไงเพราะวูดดี้พูดเองอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับมิ้น
ได้ครับ ใช่
คือ import มันจากเกาหลีเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแล้วยังไงต่อครับ
ก็มันเป็นมาสก์นะคะ V-Fit เนี่ย Diamond V-Fit เนี่ยหลายสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะคะ มันเป็นมาสก์ที่ช่วยเผาผลาญไขมันแบบกระชับผลให้เห็นผลทันทีเลย แล้ว
ครับ
ครับ
ก็บำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็กระแสตอบรับเนี่ยก็ดีมาก จริงๆแล้วมีกระแสมาจากต่างประเทศมาก่อนนะคะ
ต่างประเทศได้รับความนิยมมากใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทั้งอเมริกา
ครับ
แคนาดา แล้วก็ฮ่องกง ญี่ปุ่น
อืม
เราจะดูได้เลยในถ้าเรา search ใน YouTube นะคะ จะมีบล็อกเกอร์หลายท่านรีวิวไว้อยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
อืมบล็อกเกอร์หลายท่านเนี่ยรีวิวกันเยอะจนกระทั่งถึงขั้นว่าทีมงานของพวกเราเองก็ได้มีโอกาสไป search ไปค้นหาดูแล้วก็ไปดูข้อมูลมาโอ้โหมีคนรีวิวกันเยอะแล้วก็ใช้กันเยอะที่เกาหลีเนี่ยเขาเขาชอบกันมากและกลายเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับเทรนด์ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่แล้วครับผม
สาวๆเกาหลีนี่เขาชอบขนาดไหนครับ
อ๋อ สาวๆเกาหลีนี่เขาชอบมากฮิตเรื่องหน้าวีจริงๆ
They wanted you to be like.
ครับผม
เออ
แล้วก็อีก
ที่เรื่องหน้าวีเออ
ค่ะ ใช่ แล้วก็เขาเห็นเขาใช้ตัวนี้แล้วเขาชอบเพราะว่ามันเห็นผลทันทีเลย
อ๋อ
อืมนี่นี่
ครับซึ่งต้องบอกว่าทางรายการเราเนี่ยเมื่อเอ่อก่อนปีใหม่เนี่ยนะพี่ก็คือได้ทดลองแล้ว
ครับ ครับ
สามสิบ นาทีนะฮะเห็นผลเลยครับผม
ครับ
คือไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ดี
อ่า
เพราะว่าโครงหน้าเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีไขมันตรงคางเยอะไงพี่
ครับ
พอเรามาร์กปุ๊บทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเนี่ย โอ้เห็นผลเลย
เนี่ย
นี่
เรามาดูดีกว่าว่าเทคนิคคืออะไรเราดูภาพประกอบไปด้วยเดี๋ยวเราเริ่มต้นคลิปใหม่หน่อยดีกว่าเราเริ่มเราเริ่มใหม่เราจะได้ภาคไปด้วยดีไหมฮะ
ครับ ฮะ ดีครับผม
เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราขอเพลงคลิปนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งตั้งแต่แรกสำหรับคุณผู้ชมจะได้เข้าใจอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะฮะให้ให้มิ้นอธิบายไปด้วยว่ากระบวนการแรกของ Diamond V-Fit Mask ก็คืออะไรครับอันดับแรก
ฮะ ครับ
ค่ะอันดับแรกเลยก็คือเขาต้องล้าง
คือ
เราต้องล้างหน้าให้สะอาด
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็ใช้แผ่นมาสก์นะคะ
ครับ
แปะช่วงบริเวณคางกับแก้มนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ตรงลำคอ เพราะมันจะช่วยลด
อืม
บริเวณนี้นะคะ
อ๋
ครับ
แล้วก็ใช้แถบสายรัดนาโนเนี่ยรัดจากคางขึ้นถึงศีรษะค่ะ
อ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องรัดมากนะแบบมากเกินไป ไม่ต้องแน่นเกินไปค่ะ
ไม่ใช่แน่นจนหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเอ
ใช่
<laughs>
อ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แค่นี้เองแค่ สามสิบ นาที เราจะรู้สึกเลยว่ามันอุ่นขึ้น มันทำประประสิทธิภาพอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วทิ้งไว้ปุ๊บหน้าก็เลยวีทันที
ใช่ค่ะ
อืม
คือบางคนเขาบอกว่าทิ้งไว้นานเกินสามสิบนาทีได้ไหม
ได้ค่ะ ถึง สี่สิบ นาทีก็จะดีค่ะ
อืมแต่ถ้าเกินไปมันจะเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ก็จริงๆ ถ้านานเกินไปก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มค่ะ
ครับ
อือฮึ
ถ้า สี่สิบ นาทีเราแนะนำมากที่สุดค่ะ
อืมแล้วถ้าแต่ถ้าไม่ถึงสามสิบนาทีอาจจะยังไม่เห็นผล
ใช
ครับ
่
เออ
ควรจะถึง สามสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำนะคะ
อืม
ครับผม
นะปีใหม่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าแฟนๆรายการเนี่ยได้ไปได้ไปได้ไปกันเยอะมาก
ใช่ครับพี่ฮะ
ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหใช้แล้วมัน work จริงๆนะใช้แล้วมัน
ใช่
work มากแล้วติดต่อกลับมาบอกว่าอยากจะ refill
อืม
จริงๆมันมีจำหน่ายที่ไหนบ้างในตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อน
ก็ตอนนี้มีขายที่วัตสันค่ะ
ครับ
วัตสันนะครับ
ส่วน refill เนี่ยจะต้องโทรมาที่ call center ของเราค่ะ
ครับ
ฮะ
ถึงจะมีขาย
อ่าหลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะใช้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างบางคนอาจจะถามว่ามันอันตรายไหมสารต่างๆที่ใช้ใน
นี่
Diamond V-Fit Mask
ครับ
นะวันนี้เราเลยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดไขมัน
ครับ
นะครับมาการันตีเรื่องความปลอดภัยนะครับเช้าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเลยนะครับ
ครับ
กับคุณหมออิฐที่ร่วมรายการกับเราแล้วในเช้านี้อรุณสวัสดิ์ครับหมออิฐ
สวัสดีครับ คุณหมออิฐครับนี่
สวัสดีครับหมออิฐครับนะ หมออิฐผมถามนิดนึงนะว่าว่าว่าคนสงสัยเยอะมากว่า Diamond V-Fit Mask เนี่ยถ้าถามนิดนึงว่ามัน เทคนิคของมันคืออะไร คือกระบวนการของมันคืออะไรนะที่เป็นหมอ
อืม เอ่อปกติแล้วครับมันต้องกล่าวถึงเรื่องของเซลล์ไขมันก่อน
ครับ
ครับ
นะครับปกติแล้วเนี่ยใน อ่าร่างกายของเราผิวหนังเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของตัวไขมันอยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
นะครับซึ่งถ้าเราจินตนาการง่ายๆเซลล์ไขมันเราเหมือนลูกโป่งใส่น้ำ
ไม่ต้องจินตนาการดูหน้าแจ็คได้เลยครับ
อืม อ่าง่ายๆเลยครับนี่คุณหมอครับ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาลูกโป่งใส่น้ำหมายความว่าถ้าเวลาพอเรากินอาหารหรือว่าเวลาที่เรามีการสะสมไขมันปุ๊บเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ครับ
ลูกโป่งมันจะตัวใหญ่ขึ้น
อืม
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เวลาที่เรางดอาหารออกกำลังกายมันจะเป็นการเร่งการเผาผลาญแล้วก็ทำให้ลูกโป่งมันตัวเล็กลง
ครับ อืม
ครับ
ซึ่งปกติมนุษย์คนเราเนี่ยก็จะมีความสมดุลตรงนี้อยู่แล้วเป็นปกติ
ครับ
ครับ
ทีนี้ ตรงบริเวณตรงไหนที่มีการใช้งานของกล้ามเนื้อที่น้อยปริมาณการสะสมของไขมันก็จะมาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในบริเวณของเหนียงตรงด้านล่าง
ตรงด้านล่าง
อันนี้ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อ
double chin ตรงนี้ ถูกมันมีปริมาณกล้ามเนื้อในการใช้งานที่น้อยกว่าบริเวณของใบหน้าเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้น
อัตราการสะสมของไขมันบริเวณเหนียงมันเลยเยอะ
โอ้
พอเวลาเรายิ่งอายุเยอะขึ้นไขมันบริเวณตรงหน้าจะดูน้อยลงแต่ในทางตรงกันข้ามตรงเหนียงจะเพิ่มตัวขึ้น
อ๋อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหลักในการรักษาในการทำ double chin ให้หายไปก็เลยมีมากมายหลายวิธี
ครับ
ครับ
อืม
Diamond V-Fit เป็นวิธีหนึ่งในการใช้ตัวยาผสมกับการใช้ตัวรัด
มี
ครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับคุณหมอโทษทีครับ
อ่า ส่วนผสมมันจะมีด้วยกันประมาณหกชนิดที่เป็นหลักๆกันนะครับตัวที่สำคัญจริงๆจะมีอยู่
ครับ
สาม ตัวแรกก็คือตัว
ครับ
Body Fit Body Slim แล้วก็
ครับ
Adipolase
อ่า
ตัว Body Fit เนี่ยมีหน้าที่ในการทำให้พูดง่ายๆเหมือนทำให้เซลล์ลูกโป่งเนี่ย
ครับ
แตกตัวออก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเวลาที่ลูกโป่งแตกตัวออกปุ๊บ
ตัวตัวไหนนะตัวไหนนะฮะ
ตัว Body Fit
Body Fit Body Fit
ใช่ Body Fit จะทำให้ลูกโป่งแตกตัวออกเพราะ
ครับผม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเซลล์ไขมันมันจึงถูกการ break down ออก
โผล่โผล่
จบเลยจบเลย
อ่า
เออ
ซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการอัตราการซึมของตัวยาค่อยๆเข้าเข้าสู่ผิวหนังไปเรื่อยๆตามการ penetrate ของตัว
ครับ
ของตัวยาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเอ่อเวลาที่ต้องใช้จึงได้จึงต้องมี
<laughs> ครับผม
timing ระยะเวลาในการรัดที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดการยาที่ซึมเข้าไป
ฮะ
ไม่ใช่ว่าสิบห้านาทีก็ได้
อืม
อ่า
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม
และหลังจากนั้นตัว Adipo Slim ตัวที่สองก็คือตัว Fat Burn ตัว
ครับ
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 Fat Burn เนี่ยเป็นเหมือนกับการ squeeze ให้เจ้าตัวลูกโป่งที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
มันเร่งการบีบตัวเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งเพิ่มการไหลเวียนโลหิตตรงบริเวณตรงนั้น
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
Adiposlim
ใช่เพราะฉะนั้นอัตราการเผาผลาญของมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
เนาะอันที่สามก็คือตัว Adipolase
Adipolase
ใช่ Adipolase เนี่ยเป็นป้องกันการสะสมใหม่ของเจ้าตัวไขมัน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอัตราการคงอยู่ของเจ้าตัวไขมันก็เลยน้อยลงอย่างต่อเนื่องนึกออกไหมฮะ
ขอย้ำอีกครั้ง Adipolase หน้าที่ของมันก็คือ
ป้องกันการสะสมการสะสมใหม่ของไขมัน
ครับ
ป้องกันการสะสมใหม่ของไขมัน
พูดง่ายๆหมายถึงว่าไม่ให้ลูกโป่งมันน้ำไปเติมเข้าไปในลูกโป่งใหม่
ทีนี้ผมเห็นว่าในในสารเองก็จะมีโคโคคิวเทนด้วย
อ่าโคคิวเทนจะเป็นในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ครับ
นะครับในส่วนของ Fruitamin ก็เป็นวิตามินส่วนวิตามินอีก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่าเจ้าตัวสารสกัดที่มาจากประเทศเกาหลีตัวนี้
ครับ ครับ
มันมีความระคายเคือง
ครับ
ครับ
ได้ในบางคนเ
อ๋
อืม
พราะฉะนั้นเนี่ยการนำส่วนผสมในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระมาผสมกันมัน
อ
ครับ
จึงลดการระคายเคืองลด irritation ของบริเวณผิวหนัง
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความ safety ในเรื่องของผิวหนังก็เลยมากขึ้น
อืม
เขาบอกว่า Diamond V-Fit Mask ในตอนนี้ได้รับอย.จากทั้งในไทยเกาหลีด้วยแล้วก็ไทยแล้วเนี่ยการได้รับอย.เนี่ยมันกระบวนการนี่มันยากไหม
ครับ
ยากมาก
ยากมาก
ในส่วนของของทางประเทศเกาหลีแล้วของประเทศเกาหลีเนี่ยยิ่งยากอยู่แล้วเราก็รู้อยู่เพราะว่าเขาจะต้องดูในเรื่องของส่วนผสมเนี่ยหลายอย่าง
อืม ครับ
อืม
ว่ามันมีฤทธิ์ของการ irritation ไหมต้องผ่านงานวิจัยแล้วกี่ตัวนะ
ครับ
ครับ
ครับซึ่งตรงนี้เราผ่านงานวิจัยกันค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับ
คุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึง Diamond V-Fit Mask
ครับ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เราพูดตั้งแต่ช่วงปีใหม่
ฮะ
และคนให้ความสนใจเยอะมาก เพราะตอนนี้สาวๆ ทั้งเกาหลีและไทยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปฉีดโบท็อกซ์
อืม
ไปเหลาหน้าไปเจ็บตัวอีกต่อไปตามคลินิกต่างๆว่าง่ายมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว คุณไม่ต้องเดินทางไปทำหน้าที่คลินิกอีกแล้ว
ฮะ
และหน้าคุณจะเรียวที่สุด ครอบครัวญาติพี่น้องของเราเองได้มีโอกาสใช้แล้วก็บอกผมว่าอยากได้บ้าง
ใช่
Diamond V Fit Mask นะฮะเราเราจัดจัดสรรให้คุณเลยเพราะบางทีคุณต้องเดินทางไปซื้อตามสถานที่ต่างๆมันอาจจะต้องเสียเวลาแค่ดูรายการเราในเช้าวันนี้มีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นเรียบร้อย
ฮะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ คุณสามารถโทรไปสั่งซื้อได้เลยบอกให้เลยนะฮะว่าบางคนเวลาโทรไปอาจจะถามเยอะมากชีวิตเนี่ยอย่ารอครับไม่ต้องถามเยอะเราลองใช้ดูเลย
ครับ ลองใช้เลยครับ
แล้วเราจะได้เห็นผลลัพธ์แต่โปรโมชั่นมีด้วยใช่ไหมครับวันนี้
จัดหน่อยครับจัด
ใช่ค่ะ
มิ้นยังไงเอ่ย
หน่อย
คือปกติแล้ว หนึ่ง กล่องเนี่ยราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อ
ครับ
สอง กล่องนะคะ จะเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ยังไม่พอนะคะ เราแถม refill mask ห้าแผ่น
ครับ
โอ้โห
ให้ฟรีอีกมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับผม
ครับ อขอย้ำอีกครั้งหนึ่งกล่องปกติราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อตอนนี้นะครับเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ครับ
นะครับซื้อสองกล่อง อันนี้คุ้มมาก
ฮะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมฟรี refill mask ห้าแผ่นมูลค่า
Refill
หนึ่งพันห้าร้อย ผมว่าซื้อสองกล่องเลยดีกว่า
ครับ
ใช่
อันนี้ที่คุ้มที่สุดนะย้ำอีกครั้งตอนนี้โทรไปเลยหมายเลขนี้นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ โทรได้ตลอดทั้งวันไหมครับมิ้น
โทรได้ตลอดเลยค่ะ
โทรได้ตลอดทั้งวันนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ คุณหมอไม่ต้องใช้แล้ว
คุณหมอเลียวแล้ว
เพราะหน้าวีมากหน้าหมอวีมาก
หมอใช้ ใช้ประจำ
หรือแอบใช้อยู่ที่บ้านเออแอบผมนี่ผมบอกคุณผู้ชมสารภาพเลยว่า
ครับผม
ช่วงปีใหม่เนี่ยเนี่ยตอนที่จัดงานเขาดาวเนี่ยหลุดดื่มไปนิดนึง
ฮะ ฮะ
แล้วตื่นมาหน้าผ่อง
อืม
โชคดีมาก ที่บ้านมีแต่มันมีพิษมาก
นี่ นี่
มีหลายกล่องผมอะใช้แค่วันเว้นวัน
ครับผม
แล้วก็กลับมาทันจัดรายการนี้วันที่สี่แต่แคบหน้าสิกล้องไหนกล้องนี้เนี่ย
ครับ
เห็นนี่ไหม นี่ตัว V ไหม
มันเลียวเลยพี่มันเลียวแล้วก็ถ้าใช้ติดต่อกันเนี่ยก็จะเลียวเลย
ไม่อยาก ไม่อยากจะบอกเลยว่าเพราะ
ครับ
Diamond V Fit Mask ผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้ชายหลายคนน่าจะน่าจะผ่อง
ฮะ ครับ
แต่คุณลองใช้ดูนะเวลาคุณใช้ Diamond V Fit Mask ช่วงแรกมันจะอุ่นๆแต่ผมชอบมาก
ครับ
มันจะอุ่น ปุ๊บพอถอดปุ๊บมันจะ V เลยใช้วันเว้นวันจะ work เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะจะ
บางบางคนใช้ทุกวันผมไม่แนะนำว่ามันต้องถี่ขนาดนั้นแต่แล้วแต่คุณ
work ที่สุด
เออ
ถ้าคุณจิตจิตหน่อยใช้ทุกวันก็แล้วแต่บางคนใช้ช้ากลางวันเย็นเลยครับหมอ <laughs> นั่งอยู่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่าไปห่วงว่าเจ้านายจะว่าคุณอย่างที่ Woody World เนี่ยเราให้เขาติดไว้ทั้งวันได้
ใช่ ครับผม
เขาบอกว่าเราบอกว่าในเมื่อสาวๆเกาหลีทำได้คุณก็ต้องทำได้เช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เช้าวันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าเราตื่นมาคุยจะเสนอแต่นวัตกรรมสังเกตว่าครึ่งปีที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่นวัตกรรมเราไม่อยากมานำเสนอเพราะอะไรชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยน
ครับ
แต่ Diamond V Fit Mask เนี่ยมัน work มากเราเลยขอย้ำนะครับว่าคุณสามารถโทรได้เลย
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ แจ็คเนี่ยยังไม่ใช้สักที
ผมเนี่ยจะขอของขวัญปีใหม่เขาจะได้ไหมครับพี่
ขอพี่ทิพย์สิ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดไป
ขอกล่องนะเดี๋ยวไปลอง
พี่ทิพย์ให้
<laughs>
คุณจ่ายเลยดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาคุณขอฟรีเนี่ยคุณไม่ใช้
ฮะ อ๋อ
เนี่ยไม่ใช้ต้องจ่าย
ผมเคยจ่ายแล้วไง
แล้วไม่ใช้ไง
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
เออเอาเดี๋ยวเขาจ่ายอันนี้เหรอ
ยังยังยัง
อ่ะคุณจ่ายกระทะ
เออ
อันนี้ต้องจ่ายด้วยกระทะผมว่ายังจ่ายเลยใช้
โอเคโอเค ผมจ่ายกระทะเนี่ยผมเลยใช้แต่โอเคแล้วเดี๋ยวผมจ่ายนี้แล้วกัน
นี่คุณจ่าย
ได้ครับผม
แล้วคุณเอาโปรโมชั่นไปเลยนะซื้อสองกล่อง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถูกมากคุณผู้ชมคิดดูฉีดโบท็อกมัน
แต่ผม
หมื่นห้าพัน
เออ
ล่าสุดโบท็อกเนี่ยไปเช็คมานี่ เก้าพันบาท
ถูกต้องครับผม
เจ็บโคตรขอบอกเลยว่าเจ็บมากนะแต่ว่านะตอนนี้อันนี้
ฮะ
work ที่สุด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ Diamond V-Fit Mask
ถูกต้อง นี่
ซื้อที่นี่ดีกว่า
ถูกต้อง
บางทีไปที่วัดสันมันต้องเดินทาง
ฮะ
นะหมอสักกล่องไหมฮะ
หมอใช้อยู่หมอใช้อยู่
เดี๋ยวหมอด้วยเราไปจากฉากแล้วหมอโทรด้วยนะนะครับขอบคุณหมอที่มาให้ราย
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับคุณหมอ
ละเอียดจริงๆเพราะ
ยินดี
ครับ
ว่าถ้าถ้าไม่พูดเนี่ยจะไม่
ครับยินดี
get
พี่มิ้นขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะมิ้นนะนะเดี๋ยวมิ้นเรามีนัดกันหน่อยดีกว่าอัปเดตกันทุกอาทิตย์หน่อย
ได้ค่ะ
นะของดีต้องบอกต่อเรื่อยๆให้กับพี่น้องชาว
ได้เลย
ค่ะ
ไทยนะ
ครับผม
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย